หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเออ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เนาะสิพามาชมสวนทุเรียนนะคะ สวนของพ่อวิชัยเนาะ
ครับ
สวนจำปาทองนะคะ
ครับ
อ่าบ้านยังก็พอบ้านแจงแมง
บ้านเจ๊แม่งหน่อย
อ่าบ้านแจงแมงหน่อย
ครับ
อำเภอกันทรลักษ์นะคะ จังหวัดศรีสะเกษอันนี้ทุเรียนกี่ปีพ่อ
ทุเรียนตัวนี้สามปีครับ
สามปีสามปีจักเดือนค่ะ
สามสามปีหนึ่งเดือนพอดี
หนึ่งเดือน
ครับ
หนึ่งเดือนนี่ค่ะ ทุเรียนภูเขาไฟสามปีหนึ่งเดือนนะคะ
จะออกดอก
ออกดอกแล้ว
ออกดอกครับ
เนาะนะคะ
ก็หมายความว่าคือต้นนี้ให้ถามว่าจะเอาลูกหลายปานใดคือต้นนี้บ่บ่ต่ำกว่าสิบห้าหน่วย
สิบห้าหน่วย
ครับ
อืม
เพราะว่าสามปีต่อสิบห้าหน่วย
สามปี
ถ้าเกิดว่าปีที่สี่มามันจะขึ้นเป็นยี่สิบห้าหน่วย
ยี่สิบห้าหน่วย
ครับมันจะเป็นจังซั่น
แปลงแปลงนี้จักไรพอ
แปลงนี้สาไอ้หกไร่
หกไร่
ครับ
อายุซ้ำกันหมดเลย
อายุซ้ำกันเบิด
โอ้หกไร่
ครับแล้วก็ไปเบิ่งต้นต่อไปพุ่นต้นต่อไปนี่ต้นต้นนี่มันก็ออกเบิดได้เห็นบ่พุ่นม่วนมันออกเบิด
ติดหมดทุกต้นบ่พอ
ก็เก็บติเก็บเบิด
เกือบหมด
อ่าแต่ว่าปีหน้านี่เบิดเลย
อืม ปีหน้านี่เอาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าปีหน้าเต็มนี่เห็นบ่ดอกมันมันก็สิออก
อืม อ๋อเป็นดอกแล้ว
ถ้าสมมุติว่ารุ่นนี้มันออกมาเป็นดอกใหญ่กับดอกน้อยสมกันเขาสิตัดดอกใหญ่ออก
อืม ตัดดอกใหญ่ออก
ตัดตัดดอกใหญ่ออก
เอารุ่นหน่อยบ่คะ
เอาเอาเอารุ่นน้อยเพราะรุ่นน้อยมันหลายกว่า
อ๋อเฮาเฮาเบิ่งว่าอันตัวใดเปอร์เซ็นต์ตัวใดหลายกว่าบ่พอ
ก็หมายความว่าหนึ่งถ้าเฮาเอารุ่นนี้ไว้ปั๊บนี่รุ่นน้อยมันมันมันหลายกว่ารุ่นใหญ่เฮาตัดรุ่นใหญ่ออก
อืม
เฮาเก็บรุ่นใหญ่ออกถิ่มเลยบัดเฮาก็รุ่นน้อย
อืมเอาตัวนี้
เออให้มันไล่ให้มันไล่กับรุ่นนี้หรือไปแต่ว่าตัวนี้มันตั้งแต่ก่อนพุ่นมันมันหลุดเฮาเฮาหลุดถิ่มเฮาสิหลุดออกไปก็หมายความว่าหนึ่งคือคือกิ่งนี่นะนี่คือกิ่งนี่มันสิมีงาน้อยมันสิมีดอกน้อยดอกใหญ่ให้ถามว่าดอกดอกใหญ่หลายบ่ดอกใหญ่บ่หลาย
ค่ะ อ่า เอาทิ้ง
เฮาก็เอาถิ่มจังซี่นะเออรีเลยรีทิ้งเลย
โอ้รีทิ้งเลย อืมเอาเอาม้วนนี้เนาะ
น้อยก็สร้าง เอาแต่ค่าน้ำตังทองกิ่งมันก็พอแล้วเออบ่บ่จะเป็นเฮาจะบ่จะเป็นว่าเฮาสิเอาหลาย
อื ม เพราะว่าบัดนี้ทุเรียนสามปีสามปีหนึ่งเดือนนี่ตั้งแต่มันปลูกใหม่ๆนี่เฮ็ดยากบ่
ก็บ่ยาก
สำหรับ บ่ยาก
ก็บ่ได้ยากก็คือคือการฉีดยานี่
ค่ะ
ก็บ่ค่อยเน้นปานใดเพราะว่าคือเฮาเน้นปุ๋ย
บ่เน้นปานใด ปุ๋ย
ปุ๋ย
ปุ๋ยเป็นเป็นปุ๋ยตัวใดคะ
ปีที่แรกนี่ปีแรกนี่ต้องใส่อันปลานิลทอง
ปัน
หกสามสาม
ของพอใส่ปลานิลทอง
เออหกสามสามพอดีใส่มาได้ปีหนึ่งพอดีมาปีที่สองปั๊บก็ฮู้ว่าปุ๋ยเฟสได้มันดีกว่าก็ได้ไปเห็นปุ๋ยต้นมาดีกว่าปุ๋ยวานอน
เทพวานอน
ของเทวานอนเอามาเอามาลงเทวานอน
โตกระสอบเขียว
กระสอบเขียว
อ๋อ
สอบละห้าสิบกิโลเป็นปุ๋ยฝุ่น
กิโล ค่ะ
แต่ว่าใส่ได้นานไหมมันใส่ได้สองเดือน
สองเดือน
จังเบิดอายุการอันจังเบิดฤทธิ์ของปุ๋ย
อืมจังทุเรียนหน่อยปลูกใหม่นี่อ่าเทวานอนนี่ใส่หลายปานใดคะ
เทวานอนปลูกใหม่ปลูกใหม่ใส่อยู่บ่ต่ำกว่ากิโลหนึ่ง
กิโลหนึ่ง
เออมันสิบ่เข้มจัดเลยสิบ่อันนี้เลยเพราะว่าเฮาใส่ต่อต้น
ต่อต้นนี่บ่คะ อืมกิโลหนึ่ง
กิโลนึงต่อต้น รอบต้นเลย
รอบต้นเลยจักโดนปานใดใส่เทื่อ
เออมันเป็นปุ๋ยฝุ่น ก็สองเดือนใส่เทื่อนึง
สองเดือนใส่เทื่อก็ได้
เออสองเดือนใส่เทื่อนึง
อืม
พ่อสลับปุ๋ยเคมีบ่ครับ
ปุ๋ยเคมีได้ใส่บ่
สำหรับปุ๋ยนี่หมายความว่าหนึ่งคือปุ๋ยเคมีนี่ เฮาช่วงระยะหลังจากเฮาใส่ปุ๋ย ไอ้ ปุ๋ยปลานิ่นทองแล้วหกสามสามแล้วนะในปีหนึ่งปีสองมาเฮามาเล่นปุ๋ยวานอน
อืม ค่ะ
ปุ๋ยวานอนคือปุ๋ยฝุ่นเฮาเล่นมาเล่นอยู่สองปี
สองปี
สองปีพอดีเฮาเล่นสองปีปั๊บมันครบสามปีปั๊บ
ค่ะ
สามปีปั๊บหน้าที่เฮาสิเอาดอกเดียวเฮาสะสมอาหารใบใดเดียวปั๊บ
ค่ะ
เฮาก็มา เปิดตาดอกให้ถามได้ว่าเปิดตาดอกใส่ปุ๋ยหยังแปดยี่สิบสี่ปุ๋ยวานอนคือกัน
เปิดตาดอก ค่ะ
สอบละห้าสิบกิโลราคาเดียวกันสอบแดง
สอบแดง
ก็มาใส่ตัวนี้พอดีเฮามาใส่ตัวนี้ปั๊บ เฮาก็มาพักน้ำ ประมาณ สองมือ เว้นมือหนึ่ง เฮาก็มาเปิดตาดอกมันก็ออกเป็นปกติของมัน
อืม
คือต้นนี้ คือยี่สิบหน่วยเว้าก็ได้
ยี่สิบหน่วยบ่เอา
เออ ตั้งได้แน่นอนยี่สิบหน่วย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบหน่วย
เออให้ถามว่าเปียกบางบ่บาง
บาง
บาง
ถึงว่าเป็นทุเรียนน้อยทุเรียนใหม่ก็สร้างแต่สูตรของสวนนี่คือเปลือกบาง
ไม่ก็สร้าง เออ คือให้เปียกบาง เพราะว่าเคยเฮ็ดมาแล้วมีแต่เปียกบาง
แม่นแม่นปีที่แล้วหนูได้กินอยู่เปลือกบางอีหลี
นั่นล่ะเออ
ครับวันนี้เพิ่นว่าทุเรียนใหม่นี่ ทุเรียนน้อยนี่เปลือกมันหนา แสดงว่ามันบ่ได้เป็นนำทุเรียนมันเป็นนำคนเฮ็ดบ่ครับ
เป็นน้ำคนเฮ็ด
เป็นน้ำสูตร
เป็นน้ำสูตรเฮ็ด
อืม
คือการขึ้นขึ้นภูของทุเรียนนี่ เขาสิขึ้นภูบ่ขึ้นกับเฮา
ค่ะ
บางคนนี่ขึ้นบ่เป็นกะเปียกหนา
ค่ะ
ส่วนมากสิเปียกหนา น้อยน้อยคนสิเฮ็ดเปียกบางได้
แม่นแม่น
เปียกบางนี่หมายความว่าหนึ่ง คือทุเรียนมันไอเป็นหางแง่นะ
ค่ะ
ถ้าออกหางแง่ปั๊บเฮาเพิ่มเพิ่มเติมปุ๋ยเข้าไป
อืม
เติมปุ๋ยเข้าไปหางแง่ปั๊บเฮาเติมปุ๋ยสิบหก สิบหกเลยเล่นเคมีต่อไปว่ะ
อืม
บ่ว่าสิใส่ชีวภาพได้
เออเออเออ
ไอ
ใส่แต่แต่เทวานอนอย่างเดียวก็บ่ได้
เออ ที่เฮาใส่เทวานอนนั่นในช่วงระยะเฮา
สะสมอาหาร
สะสมอาหาร
ค่ะ
แล้วก็เปิดตาดอก
ค่ะ
หลังจากหันเฮาก็ใส่สิบหก สิบหกตากระต่าย
ค่ะ อื
เออ
ม
ตากระต่ายให้ใส่ถามว่าใส่หลายปานใด ต้นละหนึ่งกรัม
ต้นละหนึ่งกรัม
อ่าถ้าปีสามไอ้ถ้าสามปี
สามปี
ต้นละหนึ่งกรัมแค่นั้น
ค่ะ
บานหลังจากหันก็ คือเฮาต้องใส่สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด
อืม
ดึงฟูออกมา
อ๋อ
ดึงฟูออกมาบ่เห็นเห็นเปียกบาง
แสดงว่าสูตรของสวนพ่อนี่ก็คือตากระต่าย
ตากระต่าย เออเป็นของเจไต ก็เฮาก็ใส่อยู่
อืม
แต่ว่าส่วนส่วนมากเรื่องยาฆ่าแมลงเนี่ยมันก็ให้ฉีดแต่ว่าคือการฉีดยาฆ่าแมลงนี่ ก็เฮาก็ต้องเบิ่งคือกันว่ายาตัวใดแข็งตัวใดอ่อนถ้าในช่วงระยะนี้ถ้ากำลังออกดอกกำลังเป็นหน่วยนี่
อืม
ห้ามใส่ยาร้อนให้ใส่ยาเย็น
อืมให้เป็นยาเย็น
ยาเย็นแต่ว่ายาฆ่าแมลงเป็นยาเย็นแต่เฮาฉีดทั้งใบมันก็เข้ามาทั้งดอก
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่มันก็บ่เป็นหยังมันเป็นยาเย็น
อืม
บาดนี้ถามว่ายาฆ่าแมลงม่วนยาเย็นนี่มาฉีดดอกได้บ่ได้ คันบ่ฉีดบ่ได้ ไรแดงมันสิตายบ่ล่ะ
อืมอืม
ยาฆ่าแมลงมันสิฆ่าไรแดงพวกเพลี้ยไฟจักกะยอกขจัดมากินน้ำเลี้ยงของดอกของหน่วย
ค่ะ
มันก็สิเฮ็ดให้หน่วยโลน มันก็เลยสิบ่จับหน่วย
อืม
เราก็ต้องเอายาตัวนั้นมาฉีดน้ำ น้ำดอกน้ำหน่วยมัน ตลอด เพราะตัวนั้นเป็นยาเย็น
ค่ะ
มาฉีด คันเป็นยาร้อนฉีดบ่ได้ ถ้าฉีดล่วงเลย
อื
มันเป็นจั่งซั้น
ม บัดนี้เขาว่า อั่น ทุเรียนสามปีนี่มันอายุมันยังน้อยอยู่เอา เอาหน่วยเร็วนี่มันสิโทรมบ่พ่อ
บ่โทรม
บ่โทรม
หลังจากเรา ตัดทุเรียนในไปมื้อนี้ปั๊บ มื้ออื่นมาเราก็ต้องใส่ปุ๋ย
อืม
เซาใส่เคมีมันก็มาเล่นปุ๋ยชีวภาพคือเก่า ก็มาฟื้นตัวของชีวภาพก่อน
อืม
ค่อยๆค่อยๆกิน
อืม
ค่อยกินชีวภาพไปก่อนไอ้ถามว่าสิบหกใส่บ่บ่เคยใส่
บ่เคยใส่
บ่เคยใส่สิบหกสิไปใส่ในช่วงระยะเอาหน่วย เอาดอกกับหน่วย
ช่วงสะสมอาหารนี่ก็คือเน้นชีเน้น
คือเน้นชีวภาพอย่างเดียว
ชีวภาพอย่างเดียว
สิเป็นป่าใหม่ป่าป่าป่าเก่าป่าใหม่ก็สร้าง
อืม
ต้องเน้นชีวภาพอย่างเดียว
อืม
เพราะว่าปุ๋ยตัวนี้ คือ คุณภาพมันดีดีดีเพราะว่าหยังเพราะว่า ถ้าฝนมาดินมันสิต่างกันเด้ดินมันสิหุ่นซุย มันสิแบบว่ามัน
อืมมันจะบ่แข็งแม่นบ่
มันสิบ่แข็ง
อ๋อ
มันสิบ่แข็ง ถ้าเฮาใส่เคมีปั๊บนี่ดินสิแข็ง
อืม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 
เคมีนี่ดินแข็งเด้ อ่า
พอพอมาใส่ปุ๋ยนี่จักปีแล้ว
ใส่มาสามปีแล้ว
สามปีแล้ว
อ่าได้ได้ผล
แต่เห็นข้อแตกต่างเลยแม่นบ่คะจากแต่ก่อน
แม่นเพราะว่าแต่ก่อนใส่เคมีก็จริงอยู่ใบใบใบสิเรียวใบน้อย
อืม น้อย
ใบใบบ่ใหญ่ สะสมอาหารบ่ได้คือทุเรียนนี่มันต้องอาหารทั้งใบเด้
ๆอืม
คือประเภทหน่วยนี่นะ เอาซิว่ากิ่งนี่ ไปถามว่าตัวนี้สิได้กินก่อนกับตัวนี้บ่ตัวนี้กินก่อน
อืม
เวลาแก่นี่ตัวนี้แก่ก่อนตัวนี้ เพราะอาหารนี่มันส่งมาหาตัวนี้ก่อน
อ๋อมาทันตัวนี้ก่อน
เออ
อืม
มันเหลือจากตัวนี้มันจะสิส่งมาพี่
ค่อยม้วนนี้ได้กิน
อ่าโมเมนต์อาหารทั้งหากเด้
อ๋อค่ะ
อาหารทั้งใบ อ่าถ้าซิว่าลำไย อ่าลำไยบักขาม
ค่ะ
บักเงาะ
ค่ะ
อาหารทั้งหาก
อื
เฮาให้ทั้งหาก
ม
ทุเรียนนี่กินทั้งใบ
ใบใบงามก็ ก็หน่วยงาม
ถ้าถ้าใบงามก็หน่วยงาม
อืม
ถ้าใบบ่งามก็หน่วยบ่งาม เพราะว่ามันคือคือสูตรนี่เฮ็ดมาได้ผล ก็เขามาเบิ่งหลาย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 เจ้าอยู่ว่าของเขาก็ครบสามปีแต่ใบบ่ได้ก็เลยว่าให้เอาปุ๋ยตัวนี้มาอัดซะก่อน
อืม
ดึงดึงอัดซะก่อน
อืม
นี่เห็นว่าคือต้นนี่ก็ออกเออ
หกไร่เนาะ ติดดอก
เออ ในช่วงระยะนี้
เกือบทุกต้นตั่วนี่
ฮะ
เกือบบ่แม่นเกือบทุกต้นบ่พ่อ
เกือบเกือบผู้ต้น
อ๋อ
คือ คืออันบางคนนี่ก็ว่า อันถ้าสมมุติว่าเฮาอัน นะ สมมุติว่าให้แปลนบ่
ค่ะ
แปลนก็ได้ บ่แปลนก็ได้ แต่ว่าข้อสำคัญข้อแตกต่างว่าแปลนรอบเงานี่ดีที่สุด
อืม
คือแปลงแปลนแปลนรอบเงาเป็นหยังดีที่สุด อาหารของมันนี่ให้เท่าใดมันก็
ได้กินหมด
มันมันได้กินเบิด มันได้กินเบิด
สำหรับสำหรับทุเรียนใหญ่
อ่าแต่ว่าถ้าทุเรียนกำลังออกดอกซ้ำนี่ห้ามฉีดยาฆ่าแมลงเอาห้าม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 ฉีดยาฆ่าหญ้า
ขายขายหญ้า อืม
เพราะว่าถ้าเฮาฉีดยาฆ่าหญ้าปั๊บนี่ มันสิดูดขึ้นมาปั๊บ ทุเรียนนี่ถ้าเป็นหน่วยปั๊บสิเป็นโรค
อ๋อ
เป็นกระดัน มันสิเป็นแข็งเป็นกระดันเป็นอะไร
ค่ะ
ไอ้บางคนเขาซื้อทุเรียนไปกินนะเออคือทุเรียนคือสวนนี่คือเป็นกระดันว่าซั่นเพราะหยังเพราะเฮาฉีดยาฆ่าหญ้า
อื
มันดูดขึ้นไป
ม
ให้ถามว่าสูตรนี่อยากเฮ็ดนมมะลิบ่อยากเฮ็ดไม่กินมะลิบ่บ่ให้เป็นกินทุเรียนเฮ็ดได้
อ๋อ เฮ็ดได้บ่พ่อ
เฮ็ดได้ ถ้าสมมุติว่าทุเรียนกำลังตัวนี้สิเริ่มแก่ สิตัดสิเริ่มแก่เด้ เอานมมะลิมาห้อยเลยหดน้ำ
อืม
แล้วถามว่าทุเรียนลูกนี่สิอันต้นนี่สิเป็นมะลิบ่เป็นมะลิ
กิน พ่อเคยลองแล้วบ่
เฮ็ดมาแล้วเอามาสุดก่อนน่ะสองลังมาล่อมือขายบ่ได้
บ่
พุทราน้ำนมเขาเอา
เออมันขายยาก
เหมือนเอ่อ พุทราน้ำนมที่เขาเอาอืม
ได้
พุทรานมสดนั่นนะ
อื
นั่นล่ะ
ม
เฮ็ดได้
อ๋อ
กินของอันหมอไอ้ทุเรียนบ่ออกไปออกกินน้ำนมเลย
แซ่บอยู่บ่บัดนี้
มันก็บ่บ่ค่อยแซ่บแหล้วมันก็บ่คือทุเรียนโดยตรง
<laughs> เออ
เออมันมันทุเรียนโดยตรง
อ๋อ
มันก็บ่แซ่บดอก
เออ
<laughs> มันไปจังซั่น
ปีนี้เป็นจั่งใดคะ เฮ็ดยากบ่คะ สำหรับของพ่อ
ถ้าถ้าว่าปีนี้เฮ็ดยาก พอเฮ็ดยาก
บ่เคยยากจัก
แต่ว่าเขาเดือดร้อนแฮงเพราะว่าเขาเฮ็ดยากปีนี้
อืม
อันที่จริงคือปีนี้ยากที่สุดแต่ว่าพอบ่เคยยาก
สังเกตเบิ่งสวนอื่นก็บ่ติดดอก หลายปานใด
บ่ติด
มาแต่ว่ามาเบิ่งสวนพ่อ
สิบ่ติดเลย
ทั้ง
ติดเห็นบ่ล่ะ
ม้วนอั่น
ก็ติด
โตทุเรียนใหญ่ก็ติดหมด ทุเรียนน้อยก็ติดหมด
อ่า ปลาพุ่นให้โหดแฮง
ค่ะ
ปลาตัวสองไหลตัวหกไหลโหดแฮง
ค่ะอืม
โดยตัวสองไอ้ตัวสองไหลนี่ ดอกมันนี่ อลังการเลยจังซี่
ค่ะ
ว่าไปเลย
ค่ะ ต้น ต้นใหญ่สุดนี่อายุจักปีคะ
ต้นใหญ่สุดนี่ตัวนี้มัน ยี่สิบห้าปีแล้ว
ยี่สิบห้าปี ปีนี้กะ
อ่า
กะว่า เอาได้เต็ม
ก็คือต้นนี่
ต้นเดียว
มันเคยได้ทุกปีปีละแสนสอง
ปีละแสนสอง
อ่า
ต้นเดียวเนาะพ่อ
ต้นเดียว
อืม
ต้นเดียวนี่ปีละแสนสองได้ทุกปี มันได้ตลอด
ปีละแสนสอง แสนสองเงินนะคะ <laughs> บัดนี้คำ
แสนสองเงิน
มีลูกสาวลูกชายเหลือบ่
<laughs>
<laughs> มีแต่หลาน มีแต่หลานสาว
อ่า
หลานสาว
พอ พอดีว่าอันมีอัน เอฟ ซี ของช่องณัฐชาฟาร์มนะเพิ่นส่วนมากเพิ่นจะเป็นกลุ่มที่ปลูกทุเรียนใหม่ทุเรียนน้อยทั้งมือใหม่ปลูกบ่หลายก็มีปลูกหลายก็มีจั่งซี้
โอ้
เขาว่า
นะคะ
อ๋อ
หลายหลายแต่ปลูกแล้วตาย
เอ่อ หลายแต่ปลูกแล้วตายพอมีหยังแนะนำ
โอ้ แต่ว่าเรื่องทุเรียนใหม่นะ
แหน่บ่คะสำหรับทุเรียนปลูกใหม่ค่ะ
ทุเรียนปลูกใหม่นะ
ค่ะ
ก็คือหมายความว่าการหนึ่งเขาต้องเบิ่งระบบน้ำก่อน
การดูแล ระบบน้ำ
ระบบน้ำนี่หมายความว่าน้ำกินได้บ่
อืม
ถ้าคนกินได้ทุเรียนก็กินได้
ทุเรียนก็กินได้
อ่าถ้าน้ำนั่นถ้าคนกินบ่ได้ทุเรียนก็กินบ่ได้
อืม
หนึ่งส่วนมากเขาใส่น้ำประปามาหดทุเรียนบ่ได้มันเป็นเขาเอิ้นหยังโคลินบ่
บ่ได้
คอรี
ค่ะ มันมีสารคลอรีนอ่า
เออ นั่นล่ะมีสารตัวนั้นหดบ่ได้เลย
บ้านเราส่วนมากก็น้ำเจาะบาดาลเนาะ
เออ ถ้าส่วนมากนี่เขาสิเอาเอาน้ำมาพักพักบ่อก่อน
อ๋อที่มีที่มีบ่อพักนี่
เออบ่อพักนี่
อ๋อ
คือมีบ่อพักนี่หมายความว่าเฮาดูดน้ำน้ำมัน
บาดาลมา
มันมันอ่ะรสชาติบ่ค่อยแซ่บปานใดวะเอาดูดขึ้นมาใส่ให้ถามว่าดูดมาแล้วได้สองมื้อปั๊บให้ซีมน้ำในบ่อน่ะ
อืม
มันกินได้
อืม
ทุเรียนก็กินได้
อืม
มันคล้ายๆกับคนนะทุเรียนนี่คล้ายกับคนเพราะว่าการว่าเฮ็ดทุเรียนยากบ่ก็บ่ยากระบบน้ำสองคือหมายความว่าหนึ่งถ้าเป็นดินหินดินทราย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเป็นดินดินทรายเม็ดดินอันดินทรายเม็ดน้อยนะเม็ดละเอียดนะมันดูดน้ำน้อยๆเฮาก็ต้องตัดแบบถอยซี่เฮาฝังลงไปประมาณจักเม็ดหนึ่งปิดฝาแล้วก็เจาะหูเจาะหูเจาะหูขึ้นมาให้ถามว่าตัวนี้เติมน้ำห้ามื้อเติมเทื่อนึงแต่ว่าสปริงเกอร์เฮาหดทุเรียนเฮาก็หดคู่มือเฮ็ดปกติแต่ว่าตัวนี้ห้ามื้อเติมเฮ็ดเพิ่ม
อืม หมดปกติ อืม อันนี้เฮ็ดเพิ่ม มันก็บ่คือดินบ้านเราเนาะ
ถ้าเดือน เดือนสี่เดือนห้าเมษายนนี่ทุเรียนส่วนมากสิตาย
อ๋อ
ตัวนี้เฮากระตุ้นซอยจนฮอดหน้าฝน
พวก พวกประเภทดินทราย
อ่าเพศดินทราย
อืม
บาดนี้ประเภทดินหินนี่มันลงดี
ค่ะ
ดินหินดินเหนียวนี่มันสิลงดีกว่ากัน
อา ค่ะ
มันมันลงดีซ้ำกับดินแดง
ค่ะ
ดินแดง
ส่ำคล้ายๆกับดินบ้านเรา
เออซ้ำกับดินบ้านเฮาทุเรียนภาคอีสานของเฮานี่ลงมาทางนี้มันเป็นทุเรียนภูเขาไฟเป็นเนื้อเดียวกันเบิดสิดินทรายดินเหนียวดินแดงนี่ยังเป็นเนื้อเดียวกันเบิด
แสดงว่าเฮ็ดได้คือกัน
เฮ็ดได้เบิดจากภาคเฮามาถ้ามันอยู่แถวจันทน์ตราดระยองนี่สิเป็นรสชาติคนละรสชาติกับเฮาอีก
แม่นแม่น
ทั้งเขานี่ถ้าถ้าลูกทุเรียนหล่นลงมาปั๊บนี่ให้ถามว่าพากินได้บ่ได้แต่ว่าขม
อืม
เหม็นขมแถวจันทน์ระยองตราดไปจังซั่นของเฮานี่ถามว่าหล่นลงมานี่มื้อหนึง
บ่มีฮอดกิน <laughs> แม่นแม่นค่ะ
บ่มีกลิ่นหอม แล้วก็บ่มีเละ
ค่ะลางเทื่อจนบ่รู้ว่าทุเรียนสุกเออค่ะ
แม่น คือมันรสชาติมันมันมันดีกว่าเขาอยู่นะมันมีกรอบนุ่ม
ค่ะ
หวานมัน
กินก็บ่แรง
กินกับบ่แรง
ค่ะอันนี้คือข้อแตกต่างของทุเรียนภูเขาไฟ
คือมัน ส่วนมากอยู่สวนนี่ มีตอนประเทศจีนเข้ามาเอา
อื
เขาติดต่อมาประจำ
ม ค่ะ
ปีนี้เขาขอร้อยตัน
ร้อยตัน
อ่าแต่ว่าปีที่แล้วเขาขออันแปดสิบตันเฮ็ดให้เขาได้ปีนี้ปีนี้ร้อยตันก็สิเฮ็ดให้เขาได้
เพราะ ปีที่แล้วพ่อได้แปดสิบตัน
แปดสิบตัน
อืม
กับปีนี้ก็สิเฮ็ดให้เขาร้อยตัน พอรถจีนเขาสิมารับพี่เลย
โอ
ลงกล่อง้ ส่งจีนเลย
โดยตรงเลย
โดยตรงบ่ได้ผ่าน
อืม
บ่ได้ผ่าน แต่ว่าถามว่าแม่ค้าแถวนี้เขาซื้อราคาเท่าไหร่เขาซื้อว่าเขาซื้อร้อยสามสิบแต่จีนเขาซื้อร้อยห้าสิบ
อืม
กิโลละ ร้อยห้าสิบ
ก็ได้ราคาดีกว่า
ราคาดีกว่า บ้านในพวกสวนย่อยเขาก็จะมาขายให้แต่ว่าเขาต้องมาขัดเกรด
อ๋อ
ขัดเกรดว่าทุเรียนเปลือกบางบ่ ทุเรียน ไอ้ ฟูมันได้บ่
ค่ะ
อ่ามันก็ต้องสั่นเลย ต้องให้ให้ฟูได้ รสชาติให้มันได้เขาก็ยังตีราคาได้เท่ากัน
ค่ะ จัง อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ตกไปเกรดหนึ่งอีก
แสดงว่ามือใหม่นี่สำคัญก็คือเรื่อง เรื่องของดินนำเรื่อง
ดิน
เอ๊ย เรื่องน้ำ เรื่องดิน
เรื่องน้ำเรื่องดิน
ค่ะ ปุ๋ย
ปุ๋ย
ค่ะ
ปุ๋ยการฉีดยาดูแล
อืม
คือการฉีดยาดูแลนี่หนึ่ง มันหลายบริษัท ทุกบริษัทดีเบิดแต่ว่าข้อสำคัญว่าเขาไปแยกฉีดเอา
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ายายาบางตัวนี่ก็ มันก็แทนแต่ก่อนมันสิมีจูปิเตอร์เอนโดฟอร์ด มันยาฆ่าแมลง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขามาเปลี่ยนเป็นตัวใหม่
อืม
เปลี่ยนเป็นตัวใหม่มา มันก็สิอ่อนลงกว่าเก่า แล้วมันก็สิมียาบางตัว มันสิจับจุดได้ว่าเออยาตัวนี้ฉีดใต้กิ่งได้เออยาตัวนี้ฉีด
อืม
ใต้ใบยาฆ่าแมลงอ่ะนี่สมมุติว่าทุเรียนเฮา มันออกดอกได้จังซี่นะ นี่ทุเรียนเฮาสามปีเฮาออกดอกได้จังซี่ ให้ถามว่ายอดยอดถ้ามันไหลมานี่ ย่านบ่ บ่ย่าน บางคนนี่ย่าน ถ้ายอดไหลออกมา
ย้านมันเอ่อ ย้านมัน
ถ้ายอดออกย่านมันโลน
อั่น ดอกมันก็สิหล่น
นะ แต่ว่าพอบ่ย่าน
อ๋อ
คือพอสิดึงดึงยอดออกมาอีก คือคือต้นนี้ยอดดอก ยอดดอกยอดหางแง่ บาดนี้ยอดใหม่ออกมาจะสิไปเลี้ยงหน่วย ยอดใหม่แล้วจะสิมาเลี้ยงใหม่
อืม ค่ะ
นี่นี่ยอดยอดยอดนี่ออกมาจังสิมาเลี้ยงหน่วย
ค่ะ
เป็นจังซั่น
อืม
งวดนี้ก็สิถ่ายเทลงโลน
แสดงว่า
ออกยอดใหม่
สำหรับพ่อนี่ทุเรียนน้อยนี่ก็บ่ได้เบิ่งยาก
บ่
ทุเรียนใหญ่ก็แฮ่งเฮ็ดง่าย
ก็บ่ได้ยากบ่ได้ยาก
<chuckles>
บ่ได้ยาก บ่แม่นว่ามันสิบ่ออกออก
อืม
ก็คือเฮามียาตัวหนึงอีก เดี๋ยวนี้กำลังฉีดยาดึงยอด
เขา บัดนี้เขาว่า อั่น โอ้ ไทศรีสะเกษเราก็พากันปลูกทุเรียนปีสองปีจั่งแม่นพากันขี้คุยคักเขาว่า
อ่า
ภาคตะวันออกเขาปลูกกันมาเป็น ห้าสิบปีร้อยปีนี่
แต่ว่าคือพอเฮ็ดนี่
ครับ
คือพอเฮ็ดนี่เฮ็ดมาอยู่ เฮ็ดทุเรียนมาตั้งแต่กิโลละเจ็ดบาท
เจ็ดบาท
กิโลละเจ็ดบาท ต้นหนึ่งเคยได้อยู่ห้าร้อยกว่าลูก
อ
ต่อต้นื
ม ต่อต้น
ต้นหนึ่ง
ค่ะ
ห้าห้าร้อยกว่าลูก
ค่ะ
ให้ถามว่าได้หลายวันไหนสี่ไร่ได้หลายวันไหนได้อยู่ประมาณเกือบห้าสิบตัน
ห้าสิบตัน
อ่า
สมัยกิโลละเจ็ดบาท
กิโลละเจ็ดบาท
อืม
มันก็ขายยาก
ค่ะ
ก็เลยก็ได้เลยโลไปอีกที่หนึ่งยางมาบูมขึ้น
ปลูกยาง
ก็เลยมาปลูกยาง
ค่ะ
ทุเรียนขึ้นมายี่สิบห้าพอตัดยางปลูกทุเรียนคือเก่า
กลับมาทุเรียน
กลับมาทุเรียนก็บ่บ่บ่มักยาง
จนฮอดทุกมื้อนี้
มักทุเรียน ก็ทุกมื้อนี่
อืม
เดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดทุเรียนมานี่ก็รวมแล้วก็สิประมาณสามสิบเจ็ดปี
สามสิบเจ็ดปี
เอออยู่ภาคอีสานของเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
นี่นี่แหละอยู่กันทรลักษ์เฮานี่ล่ะ
อืม
กันทรลักษ์ศรีเกษเนี่ยเฮ็ดมาเกือบสามสิบกว่าปีแล้วเฮ็ดมา
เกือบสี่สิบปีสามสิบเจ็ด
อ่า
เดี๋ยวนี้พ่อยังเหลือพื้นที่ว่างหรือว่าเป็นไร่ยางอยู่บ่ครับ
ปี
บ่บ่มี
ทุเรียนหมดเลย
ทุเรียนเบิดเลยทุเรียนล้วนเบิดยังหาเซาเฮ็ดอีก
<laughs>
ยังเซาเฮ็ดอีกอยู่ซ้ำขี้เหล็กอีกก็ห้าสิบไร่
มี มีแต่สิไปเซาเฮ็ดแม่นบ่คะ
ครับ แล้วก็อยู่พี่อีกก็อยู่นี่ก็เซาเข้าอีกละหกไร่
อื
อ่าก็รวมเขาก็เจ้าของอีกก็รวมแล้วมันก็ยี่สิบกว่าไร่
ม แสดงว่ามักทุเรียนกว่ายาง
อ่าระบบน้ำก็จนว่าเออเฮ็ดจังได๋มันสิสม่ำเสมอได้เห็นบ่ระบบน้ำคือคือระบบน้ำสปริงเกอร์นี่ถ้ามันต้นขึ้นมาสามปีตัดลงมาอีกบ่ให้มันฟงขึ้นถึงดอก
ค่ะ อื
สปริงเกอร์
ม บ่ซั้นน้ำมันสิฟุ้งขึ้นไปใส่
น้ำมันสิฟงไปหาดอก
ค่ะ
บาดนี้ไปยังยังตัดตามลงตามลงหมายความว่าบ่อยากให้มันฟงไปหาดอกอาศัยว่าให้หน่วยข้างล่างนี่มันจับก่อนอืม
อื
เออสปริงเกอร์สปริงเกอร์ก็ต้องรุ่นนี้ล่ะต้องเป็นรุ่นเดียวกันเบิดว่างระดับน้ำก็คือกันว่างระดับแป๊บคือกันต้องร้อยยี่สิบนี่แป๊บออกจากต้นมาต้องร้อยยี่สิบ
ม ตัวนี้ก็ซัมเมอร์สูบใส่ตัวสาผมแม่นบ่คะ
เออซ้ำมืดสูบเสสา
อืม
ซ้ำมืดสูบเสสาใดก็ส่งออกมา
บัดนี้ปีนี้มันหนาว หนาวแรง ยาม ยามกลางคืนบัดนี้ แล้วยามวันร้อนร้อนจั่งซี้มีผลบ่พ่อ
บ่บ่มีผล
บ่มีผล
คือมีความว่าของภาคเฮานี่ฝนนั่นฝนนั่นทั้งเขาน่ะมันฝนแปดแดดสี่
ค่ะ
เออของเฮานี่ฝนฝนสี่แดดแปด
โอ้ สลับกันแม่นอยู่เหมือนเหมือนภาคใต้เขาก็จะฝน
เออมันสลับกัน อ่า เพราะว่าคือใบของเขานี่ของเขานี่สิบ่บ่ใหม่จังซี่ของเฮามัน
อ๋อ
เออมันสิใหม่
เออ อันนี้ก็คือไหม้เนาะใบก็ไหม้มีมีผลหยังพ่อถ้าไฟไฟ
เออ คือคือ บ่
อั่น ใบมันไหม้จั่งซี้
ตัวนี้ ตัวนี้แดดของพระอาทิตย์นี่
ค่ะ
ตัวนี้โดยตรงของพระอาทิตย์คือ
บ่ได้เป็นโรคเนาะ
เออ
อือ ซันเบิร์น
ตัวนี้มันฝน คือฝนสี่แดดแปด
ค่ะ
ฝนสี่แดดแปดแดดมันหลายกว่าฝน
อืม
อ่าบาดนี้ทั้งด้านพุ่นทั้งด้านพุ่นมันแดดบ่ส่อง
ก็เขียวงาม
สวยงาม
อืม
มันจะเขียวงาม
ค่ะ
เออ
อ่าเห็นบ่
<chuckles> อืม
นั่น
ก็บ่เป็นหยังแม่นบ่คะ
บ่ว่าเป็นหยังบ่ได้กระทบ
อ๋อ
นี่บางคนเขาก็มามามาเบิ่งสวนเขาว่าโอ้ยพ่อใหญ่
เออ
ไฟหนึ่งน่ะมันใหม่ไฟอีกไฟหนึ่งมันบ่ใหม่
เออ <chuckles>
มันดีอยู่มันเป็นหยังพ่อใหญ่มันมันแพ้ยาหรือมันเป็นโรค
เออ
บ่บ่ได้เกี่ยวเป็นโรคว่าซั่น
ผู้แหน่ผู้แหน่เขาก็ว่ามันเป็นโรคเออเป็นเชื้อราเป็นหยังไปซั้นนะคะ
บ่บ่ได้เป็น บ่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 แม่น
อืม อันนี้ก็บ่ได้มีผลหยังกับการที่เอาหน่วยเราเอาหน่วย
เออ ถ้าเฮาถ้าเฮาเหลียวไปจังซี่ปั๊บนี่เห็นบ่มันก็เขียว
ค่ะ ค่ะ
คันเฮาเหลียวกลับไปทางนี้แดดมันส่องเห็นบ่มันก็เหลือง
เหลือง <chuckles> เหลือง
อ่า
เหลืองแล้วก็ใบไหม้
เพราะว่ามันมันบ่ได้เกี่ยวกัน
ค่ะ
บ่เกี่ยวกัน
อืม
เจ้าสิให้น้ำหลายปานใดก็สร้างคือแดดมันหลายกว่าแดดของเฮานี่มันหลายกว่า
ก็เป็นปกติ
เป็นปกติ
อืม
บ้านนี้ถ้าฝนหลายนะถ้าฝนหลายคือแถวจันทน์แถวระยองแถวใต้ภาคใต้รสทุเรียนจะบ่แซ่บ
ภาคใต้ แม่น แม่นอยู่ค่ะ อันนี้
น้ำมันหลาย
เหมือนกับ อ่า บ้านเราก็คือกัน ถ้าตัดในช่วงที่ฝนตกน่ะ
อ่า แม่น
มันก็สิบ่แซ่บ
บ่แซ่บ
อือ มันสิเป็นเละเละ
นี่ละม่วนตัดออกมานี่มันบ่แซ่บนี่น้ำหลายเพราะว่าเฮาต้องการน้ำให้ทุเรียน
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ทุเรียนที่มันกำลังพอตัดนั่นมันบ่ต้องการน้ำ
ค่ะ
บาดนี้ดอกมันอยู่ในต้นมันมันก็ต้องการน้ำบาดนี้เฮาจำเป็นเฮาก็ต้องให้เอ้ยได้กินจังได๋ก็สร้างมันม่วนว่าซั่นเพราะเฮาบ่ได้ไว้หลาย
อา สิเอาตัวใด <chuckles> เออ <chuckles> เออ บ่ซั้นมันก็สิตายเนาะอืม
นี่ล่ะสาเหตุมัน ครับ
อืม
เพราะว่าสาเหตุนี่มันบ่มีปัญหาดอกอะเรื่องจังซี่คือขอให้ระบบน้ำสองแป๊บขั้นต่ำสุดก็คือนิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่ง
อ่านิ้วครึ่งยิ่งยาวไปน้ำต้นแล้วก็ยิ่งออกเป็นนิ้วหนึ่งลดหกหุ่นดีที่สุดใครถามว่าเป็นตอสั่นเปียงบ่เปียงใครถามว่ามีผลหยังเกิดว่าต้นทุเรียนต้นนี้มันออกดอกหลังมันบ่ต้องการน้ำเขาก็ปิดไว้
อืม
ต้นทุเรียนต้นนี้มันผัด
อือ ๆๆมันต้องการน้ำ
หน่วยใหญ่แล้ว มันต้องการน้ำหลายเขาก็มาเปิดฝา
เราก็เปิด ก็คือมี
บีบใส่
ค่ะ
เออบีบใส่น้ำเขาก็จะปิดไว้ให้มันได้กินน้ำหลายกว่าต้องย่างเลาะไอ้สันนะ
อื
อันนี้ก็
ม
เออ
อัน เอฟ ซี ช่องผมนี่มีแต่มือใหม่ปลูกกระต่ายกระต่ายกระโทษแต่ว่าทุเรียนเป็นโรคแต่ว่าดินบ่ดีทุเรียนเป็นโรคดินบ่ดีกับทุเรียนน้อยนี่มันเป็นโรคหลายปานนั้นอยู่บ่ครับเป็นหยังคือปลูกแล้วตาย
โอ้ อืม ทุเรียนนี่ทุเรียนหน่อยนะถ้าสุว่าเฮาซื้อทุเรียนมาจากเขามันก็มีส่วนกระทบนำส่วนกระทบจังไดคือการโตทุเรียนเขาเสียบยอดมานี่มันเสียบสูงเกินไปต้นมันสิจ่อยมันสิจ่อยมันสิดังนี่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 
อืม เคยเห็นเคยเห็นครับ
นี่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 ต้นนี่นะ
ต้นตอมันจะรีบเนาะ
เออต้นตอมันสิรีบ
อ๋อ
มีหลายอยู่มีหลายอยู่ในสวนครับ
มันสิบ่ใหญ่ ให้ถามว่ามีทางแก้บ่ ผมมีทางแก้
ก็ต้องรับสภาพ
เออคือมันบ่ใหญ่เด้
อืมอืม
มันมีทางแก้อยู่เอามีดครับกรีดลง กรีดให้ถึงแกนกรีดลงเลย กรีดลงแล้วก็มากรีดข้างนี้ก็มากรีดข้างนี้ให้ถามว่าตายบ่บ่ตาย
บ่ตาย
กรีดลงเฉยๆนี่ บาดมือใดเฮาสิหดน้ำเฮาก็เอาถุงยางมา มารัดไว้
มัดไว้
เฮาหดน้ำแล้วเฮาก็จะแก้ออก บ่ให้น้ำเข้า จักมือหนึ่ง สองมือเฮาก็เปิดเป็นปกติให้ถามว่าใหญ่บ่ใหญ่เท่ากันก็จังซี่ นี่บ่ได้ปาด เพราะว่าปีอันหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วสิปาด
อืม
เสียกรีดลง ใหญ่ซ้ำกัน ทุเรียนนี่ถ้ามันใหญ่นี่ ต้น มันบ่กลมกลมกลมกันต้นมันมันหิวเด้
เดี๋ยวๆนะ
มันสิบิดบิดซ้ายขึ้น
ต้นมันสิเป็นโอ้ยอีหลี
มันสิบิดมันสิบิดซ้ายขึ้น
ต้นมันสิเป็นอัน
เออมันสิบิดบิดบิดซ้ายขึ้น
เป็นเกลียวๆตีเกลียวขึ้นนะครับ
ทุเรียนบิดซ้าย
อืม
ทุเรียนสิบิดซ้ายขึ้น บ่บ่บิดขวา ทุเรียนสิบิดซ้ายเดี๋ยวไปเบิ่งต้นมันบิดเดี๋ยวหาเบิ่งก่อน นี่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 เบิ่งต้นนี้ นี่ ต้นนี้ เห็นบ่นี่ นี่มันจอยนี่มันบิดไปสิ มันบิดซ้าย
อืม
อืมตีเป็นเกลียวเลย
เออทุเรียนมันสิเป็นเกลียวขึ้นบิดซ้าย บิดซ้ายขึ้น มันบ่ได้บิดขวา ทุเรียนต้องบิดซ้าย พอต้นมันสิใหญ่มันสิบิดขึ้นคันต้นกลมๆขึ้นไปเรื่อยนั่นบ่ใหญ่ บิดคันบ่บิดบ่ใหญ่
อืม
ทุเรียน มันสิบ่ใหญ่นะ
แสดงว่าผู้ใด เฮ็ดได้แบบตีเกลียวแบบนี้ก็คือสมบูรณ์เนาะ
ก็คือสมบูรณ์
คันบ่คัน ยังอุดรูดขึ้นอยู่ก็แสดงว่ายังบ่ถึงปานใด
ถ้ากลมถ้ากลมขึ้นไปจังได๋ก็บ่ใหญ่
ยังบ่สุด
อืม
บ่ใหญ่ คือใหญ่หมายความว่าคืออยากให้มันบิดขึ้นนั่นมันบ่ยาก คือต้องใส่ปุ๋ย
ค่ะ
ปุ๋ยชีวภาพเห็นบ่ปุ๋ยชีวภาพนี่ถ้าเม็ด ให้ถามว่าใส่โดนหรือบ่นี่ บ่ทันโดนเด้ บ่ทันโดนเด้
ประมาณจักมื้อ
ก่อน ก่อนทุเรียนบ่ทันออกดอก ก็ ก็บ่ได้ใส่เลยก็มันก็บ่ทันเบิดบ่ทันเบิดฤทธิ์
อืม
มันสิอยู่ได้สองเดือน
สองเดือน
อ่าถ้าทุเรียนน้อยนี่สิอยู่ได้สองเดือนถ้าทุเรียนใหญ่สิเหลืออยู่ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
อ่า
อืม
ถ้าทุเรียนใหญ่หมายความว่าเจ็ดปีแปดปีไปเดี๋ยวมันสิกินปุ๋ยหลาย
ทุเรียนน้อยก็คือ
ทุเรียนน้อย
สามปีสองปี
มันก็อยู่ในหั่น ดินนี่มันสิ มันสิมันสิบ่แก่นนะ อ่ามันถอนหญ้าง่ายๆนั่น
อืม อ๋อ
ถอนง่ายนั่นนั่น ถอนง่าย มันสิหุ่นซุย มันบ่เป็น เป็นกรดเป็นแกงนะ มันสิซึมซับลงไปเลย ทุเรียน ถ้าดินถ้าเราใส่ปุ๋ยตัวนี้ ก็ เดี๋ยวนี้เป็นปุ๋ยนั่นมีซ้ำขี้เหล็กนี่เขาเอาสอบปุ๋ยไปเขาเบอร์เขาเบอร์เธอในสอบปุ๋ยเขาโทรไปหาบริษัท
ค่ะ ค่ะ
โทรไปแล้วว่าติดต่อซื้อปุ๋ย
ค่ะ
เขาบอกว่าเขามีตัวแทนจำหน่ายแล้วเขาบอกว่าตัวแทนจำหน่ายอยู่ไสอยู่ศรีเกษซื้ออย่างไรเขาบอกว่าซื้อเยาวลักษณ์จำปาทองบ้านสวนจำปาทองเลยว่าไปติดต่อเขาว่าจังสิได้ปุ๋ยว่าซั่น
อืม เออ
เขาบ่ขายให้
ค่ะ
เขาบอกขายให้
แม่นแม่นแม่นอยู่ค่ะ
บอกแล้วเขาขายให้ง่ายๆเลย
เออ ค่ะ
ซ้ำเขาขายเข่านะ
ค่ะ
ขายเข่าได้เข่าคิ้วกันบ่
ค่ะ
เออซื้อปุ๋ยก็ต้องเอาเงินสดโอนไปให้เขาเขาก็จะเอารถไป
อืม แต่
ต่อต่อเขาคิ้ว
อ่าขนมา
ซื้อมาได้
โอเคตายไอ้ปิดคลิปเลย
อ่า
อืม ก็เนาะ ก็ถือว่ามื้อนี้เนาะมา มาชมสวนทุเรียนนะคะ
ครับ ครับ
อ่า หลายคนว่าสามปีมันเป็นหน่วยอีหลีบ่นะคะ
ครับ
ก็เป็นอีหลี เดี๋ยวมื้อใดมันออกหน่วยแล้ว
ครับ เดี๋ยวมันออกหน่วยแล้ว
เออสิมาพามาเบิ่งอีกเทื่อนึง
อ่า มันออกหน่วยแล้วแก่แล้ว
นะคะ เออ
เวลามันสิเริ่มปาดสุกให้เบิ่งค่าต้นแล้วมันเปียกบางบ่
ค่ะ
เปิดบาง
เออ
ค่ะ แม่นคือพอเว้าบ่เนาะเออ
เออแม่นบ่เออ
แม่นมันแม่นอีหลีบ่นะคะ
นั่นล่ะ
ก็มื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ
ครับ
คุณพ่อวิชัยเนาะบ้านสวนจำปาทองนะคะก็
ครับครับครับ ครับ ครับ
ค่ะ ขอสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ